สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปที่นี่เลยค่ะเอ่อไปที่ห้องเรียนบางขุนทองนะคะ โดยวันนี้ค่ะทางวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสโดยกลุ่มงานวิทยาบริการค่ะ เราจะออกในโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ที่ห้องเรียนบางขุนทองนะคะภาพบรรยากาศจะเป็นยังไง แล้วก็น้องๆเขามีความรู้สึกไงบ้างที่วันนี้เรานำห้องสมุดเคลื่อนที่ไปที่ห้องเรียนบางขุนทองเดี๋ยวเราจะเก็บบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราทางห้องสมุดหน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมืองนะคะ มาให้บริการห้องสมุดเคลื่อนที่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนบ้านโคกงูนะคะตำบลบางขุนทองนะคะ และตอนนี้เรามาอยู่กับนักศึกษา ห้องเรียนโคกงูนะคะ สวัสดีค่ะนักศึกษา
ค่ะ
เอาชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อสุภาพรทองจันทร์ค่ะ
ชื่อนางสาวนฤมล ยอดดีค่ะ
ค่ะอ่าแล้วสาขาอะไรคะ
พัฒนาชุมชนค่ะ
ชั้นสองใช่ไหมคะ อยู่อยู่ปีไหนแล้วคะ
ที่สอง
อยู่ปีสองนะคะ แล้วจะถามว่ารู้สึกยังไงคะ นี่เป็นครั้งแรก ที่ห้องสมุดมาจัดกิจกรรมที่ห้องเอ่อห้องเรียนบ้านเอ่อห้องเรียนโคกงูอะค่ะ รู้สึกรู้สึกยังไงคะ
ก็ดีใจค่ะ ไม่ต้องเดิน ไม่ต้องเดินทางไปที่ในตัวเมือง ก็คือว่าจะมีสมุดหนังสือเคลื่อนที่ให้แบบว่าได้ยืมกันไม่ต้องเดินทางไปในเมืองเพราะมันไกลค่ะ
อ๋อแล้วปกติเคยยืมไหมคะ เคยยืมหนังสือที่หน่วยจัดเมือง
เคยค่ะ แต่ว่าต้องเดินทางไปยืมที่นู่นเลยค่ะ
อ๋อ มันก็สะดวกดีนะคะ
ค่ะ
แล้วแล้วน้องก็รู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกดีอะค่ะ ก็ ก็ ก็มีการแบบ บางทีก็ไป ต้องไปยืมที่เมืองอะค่ะต้องมายืมหนังสือมาทำพวกรายงานเป็น
ค่ะ
แบบส่งอาจารย์ แบบนี้ค่ะ ก็นี้ก็มีหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนน่ะค่ะ
แล้วมีหนังสือที่น่าสนใจหรือยังคะ
ก็มี
ก็เริ่มมีแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่ามีหนังที่ยังขาดอยู่ค่ะหนังสือที่เราต้องการยังขาดอยู่ก็สามารถเสนอแนะเราได้นะคะ หนังสือ ส่วนใหญ่ที่เราต้องการหนังสือหนังสือทั่วไปหรือว่าหนังสือ เฉพาะ เฉพาะตอนที่เราเรียน
เฉพาะการเรียนด้วยแล้วก็คือแบบมีแบบผสมเลยค่ะ อ่าการเรียนด้วยแล้วก็รอบนอกด้วยทั่วไปด้วย
แล้วปกติเวลาเราเรียนอะแล้วหนังสือเราเรายืมมาจากไหนเรา อาจารย์เป็นคนให้หรือว่ายังไงคะ
ก็ ส่วนมากอาจารย์ก็จะแจกเป็นชีต
แจกเป็นชีต คือนอกจากว่าต้องทำเป็นรายงานเราถึงจะไปยืมที่ ห้องสมุด
ใช่ค่ะ
ก็เราต้องไปยืมเอง
ไปยืมเองแต่ส่วนใหญ่ก็อาจารย์ก็แจกชีตใช่ไหมคะ
ส่วนมากจะแจกชีตเป็นส่วนใหญ่แล้วก็
ไม่งั้นก็ พี่กู
เรียนในห้องเรียนด้วย
อ๋อ
พี่กูซะส่วนมาก
<laughs> เสิร์ช เสิร์ช
ซื้อ Google อย่างเดียว
ผู้รู้
ดูทุกเรื่อง <laughs>
แต่ต่อไปเดี๋ยวเอ่อเราจะสลับเวียนกันมาเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปจวบห้องเรียนจวบ เดี๋ยวจะสลับส่วนวันกำหนดคืนนั้นเดี๋ยวคืนตอนที่เรามาเวียนตรงนี้ต่อนะเดี๋ยว
ได้ค่ะ
ส่วนปฏิทินที่เราจะมาเราจะแขวนไว้ที่เว็บไซต์วชชได้เลยนะ ไปดูที่เว็บไซต์วชชได้เลยว่าวันที่เท่าไหร่เราจะมาตรงนี้แล้วปกติห้องเรียนที่นี่ค่ะเขาเปิดกี่ห้องอะคะ
เมื่อก่อนก็จะมีรุ่นพี่
ค่ะ
ด้วยค่ะก็เป็นสองห้องรวมทั้งรุ่นพี่แล้วก็
ตอนนี้เขาจบไปแล้ว
เขาจบไปแล้วก็เหลือห้องเดียว
เหลือห้องเดียว
ค่ะ
แล้วในห้องนั้นมีกี่คนคะ
ก็ประมาณสิบหกคน
สิบกว่าคน
ค่ะ
อ๋อ แล้วพอเรียนเสร็จก็ไปไหนต่อคะ
ก็บางทีก็จะอยู่ที่ห้องบ้างแล้วก็บางทีก็แยกย้ายกันไปทานข้าวเที่ยงค่ะ
อ๋อก็ช่วงบ่ายก็มีเรียนต่อใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้นะคะห้องสมุดจากหน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมืองนะคะมาจัดกิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ที่บางขุนทองโรงเรียนบ้านโคกงูนะคะรู้สึกเป็นครั้งแรกนะคะที่เราจัดกิจกรรมครั้งนี้อาจารย์รู้สึกยังไงคะที่ห้องสมุดมาให้บริการถึงที่อะค่ะ
อ๋อในความรู้สึกก็ ในกรณีที่จัด ห้องสมุดเคลื่อนที่
ค่ะ
คิดว่าเป็นประโยชน์กับนักศึกษามากในหน่วยจัดที่อยู่ ไกลๆจากวชช
ค่ะ
เพราะว่าในส่วนของหน่วยจัดแต่ละหน่วยนั้นตำราหลักสูตร ไม่มี
ไม่มีเลยใช่ไหมคะ
ไม่มีอ่าส่วนมากก็นักศึกษาก็จะค้นกันทางเน็ตหรือว่า มีตำรา อื่นๆบ้างเล็กน้อยแค่นั้นเองแต่ว่าส่วนมากก็จะใช้ทางอินเทอร์เน็ตนะค้นหาข้อมูล ที่ ในเรื่องที่ ต้อง ต้องเรียนต้องค้น สำหรับนะตำราที่ตรง กับ เนื้อหาในบทเรียน จากวจชนั้นนักศึกษาบางคนก็ ไม่ไม่ได้ไปค้นที่วจชโดยตรงเพราะหนึ่งก็ปัญหาก็คือระยะทาง
ระยะทางไกล
สองก็ เกี่ยวกับปัญหาส่วนตัวอาจจะมี เวลาไม่เพียงพอหรือไม่มีเวลาว่างในการที่จะเดินทางไปค้น
อืมค่ะ
ที่วจชซึ่ง ก็ทราบดีว่าที่โน่นเขามีมีเยอะตำรามีเกือบทุก
ค่ะ
แขนงวิชาทุกสาขาวิชา ทุกรายวิชา แต่ที่นำมาที่นี่ก็ถือว่า เยอะแล้วดีแล้วที่ได้มาได้มาบริการ ให้กับนักศึกษาของเรา ซึ่งนับว่าเป็น โอกาสที่เหมาะแล้วก็เป็นโชคดีของนักศึกษาแต่ละหน่วยที่ที่ นำหนังสือมาให้ได้ศึกษาแล้วก็ได้ ให้ยืมด้วย
ค่ะ
แล้วก็ รู้สึกว่าให้ยืมได้ยาวนานด้วยนะครับก็
ค่ะให้สิทธิพิเศษเลยค่ะ
ให้สิทธิพิเศษด้วย
ค่ะ
ก็เป็นการดีนะครับน่าจะมีโปรแกรมหรือโครงการนี้ ทุกๆเดือนน่าจะมาเพราะว่า นักศึกษาเอง ก็ไม่มีเวลาที่จะได้ไปค้น ที่โน่น
อืม
แล้วก็ถ้าให้เขายืมได้หลายๆวันหน่อยก็น่าจะเหมาะน่าจะดี
ค่ะ
ครับเพราะว่าสะดวกในการ ที่จะได้อ่าน ได้นานแทนที่จะเจ็ดวันแล้วคืนเจ็ดวันไปยืมก็
ก็
ไม่สะดวกถ้าแบบนี้สะดวกกว่าดีกว่าครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์เคยไปยืมที่หน่วยจัดไหมคะเวลาจะสอน
อืม
นักศึกษาค่ะ
ก็ ส่วนมากก็จะไม่ได้ยืมไปอ่านแล้วก็ ถ่ายถ่ายมาแค่นั้นไม่ได้ไม่ได้ยืมกลับมาเพราะว่าที่โน่นไม่ไม่ ไม่ทราบว่าเขาจะให้ยืมได้กี่วันแล้วก็อาจจะยุ่งยากการส่งกันอะไรก็เลย ก็ถ่ายถ่ายกลับมาแล้วก็มาใช้ บางตอนบางเรื่องในในเนื้อหาที่จะส่ง
ค่ะ แล้วอาจารย์สอน ที่นี่ นานหรือยังคะ
สอนนี่สอนตั้งแต่รุ่นรุ่นแรกจบไปแล้วรุ่นแรก
อ๋อ
ก็ สอนไป สัก กี่ประมาณห้าหกรายวิชาทั้งทั้งรุ่นนี้รุ่นโน้นนะก็เวียนสลับกันไป เมื่อก่อนก็ ใช้ห้องเรียนโน้น ทางอบต พอช่วงหลังก็ย้ายมาทางนี้ ก็ รุ่นแรกรุ่นรุ่นห้าหก เขาเรียกรุ่นห้าหกก็จบไป
จบไปแล้ว
จบไปแล้ว อยู่ที่สิบสิบหกคน ตอนแรกก็สมัครอยู่ที่ยี่สิบกว่ารุ่นนี้ก็เกือบ เกือบสามสิบ ตอนนี้เหลือสิบหก รุ่นก่อนนี้ยี่สิบกว่าเหลือสิบหกจบสิบหกก็จบไปแล้ว รุ่นนี้ไม่แน่พอจบอาจจะเหลือ สิบหรือสิบห้าไม่แน่ ครับ
แล้วกี่ห้องครับ
ก็ห้องเดียวนี่แล้วหมดแล้วห้องนั้นก็จบไปแล้ว
เรียนบล็อกคอร์สใช่ไหมคะอ่ะเทอมหน้าก็
อ่า block course ก็เทอมนี้ block course อีกสิ้นเดือนนี้ก็สอบแล้วอีกเจอกันอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ ก็สอบสามเอ็ดนี่สอบแล้ว แล้วก็เทอมหน้าก็เรียนปกติน่าจะปกติเทอมแรกเพราะช่วงหลังก็ block course อีกเหมือนกัน
แล้วเทอมที่ว่านักศึกษาจะเปิดใหม่น่าจะมีไหมครับผอ
เออการที่จะเปิดใหม่นี้นะก็เป็นโอกาสดีที่นักศึกษาที่นี่แต่ว่า ตามที่ฟังเสียง เขาอยากจะได้สาขาอื่น อืม
อย่างเช่น
คือไม่ไม่ไม่อยากได้สาขาพัฒนาชุมชน
พัฒนา อยากได้สาขา
ก็อยาก ก็ อีกหลายๆสาขาที่วชชเปิดนะเขาอยากต้องการก็บอกว่า ถ้าต้องการนั้นต้องไปเรียนที่โน่นเพราะที่นี่นั้นเขาเปิดแค่สาขาพัฒนาชุมชนถ้าจะได้สาขาอื่นนั้นต้องรวบรวมให้ได้ยี่สิบกว่าคน
ใช่ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ถึงยี่สิบนั้นเปิดไม่ได้
ก็เปิดไม่ได้
จริงๆสาขาอื่นก็น่าจะเปิดได้ถ้ามีนักศึกษาต้องการเยอะๆทีนี้ที่ ที่เราเรียนอยู่ตรงนี้ก็สาขาพัฒนาชุมชนก็ ยังไม่ครบเลยยังยังมากันไม่ได้ยี่สิบประมาณยี่สิบกว่าๆอีกนี่สาขาอื่นก็ยิ่งน้อยลงไปอีก น้อยแต่ละสาขาที่เขาต้องการมันยิ่งน้อยเพราะเด็กที่จบมามัน ความต้องการนั้นไม่เหมือนกัน ทีนี้ที่เปิดอยู่ก็พอจะ ตะล่อมไปได้ก็สาขานี้แหละพัฒนาชุมชนก็ปีหน้านี้ได้หรือเปล่ายี่สิบไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจ ครับ
แล้วอาจารย์ได้หนังสือที่ต้องการหรือยังคะ
ตอนนี้ ก็ กำลังหาหาอยู่พอจะได้ได้บ้างนะครับอาจจะไม่ ไม่ตรงสาขามากนักแต่เป็นประดับความรู้ ไว้ใช้ในประโยชน์สำหรับเรื่องอื่นๆด้วยแล้วก็เกี่ยวกับการสอนการอะไรนี่ด้วย สำหรับเนื้อหาของวิชาที่สอนอยู่ปัจจุบันนี้ ก็ได้ถ่ายมานานแล้วใช้ไปถ่ายมาจากวจชแล้วก็ใช้ อยู่เป็นประจำนะครับ
เอาอะไร นี่อาจารย์ อาจารย์ดูดูไอ้อะไรไอ้ทฤษฎีเทอมอ่ะ หาหาเจอ ทฤษฎีเทอม หาไม่เจอ
เออมันอ่าน
พ่อวันนี้ทำอะไรทานคะ
แกงฮังเลที่ลูกชอบไง
พ่อคะ นี่ลูกรับปริญญาหนู เดี๋ยวมาดูกันนะคะ
อืมพูดเรื่องเรียนจบก็ดีแล้ว อาทิตย์หน้าเนี่ยพ่อให้คนจัดโต๊ะทำงานไปที่โรงเรียนของเราแล้วนะ
พ่อคะ หนูได้บรรจุครูที่สตูลแล้วค่ะ
อืม ทำไมไม่สอนที่โรงเรียนของเรา
ที่นั่นเขาต้องการครูมากกว่า
พ่อเลี้ยงแกมาหวังว่าจะให้ช่วยดูแลโรงเรียนของเรา
พ่อพูดเหมือนพ่อไม่ใช่ครูอะ
ปีกกล้าขาแข็งแล้วนี่ จะทำอะไรก็เชิญ
โพเมโลแปลว่า
ผูแกเป็นอะไรอะวันนี้เลยหน้าซีดๆนะ
เมื่อวานโดนฝนนิดหน่อยอะค่ะ สงสัยจะมีไข้
ไปพักสักหน่อยดีไหมคะครู
งั้นขอตัวก่อนนะคะ
ดูที่มันไปติดใครมา
พ่อพ่อมาเร็วๆนะหนูกลัว สวัสดีค่ะพ่อ หนูคิดถึงพ่ออะ
หากเธอท้อแท้ฉันยังอยู่
เป็นอะไรหรือเปล่าลูก
หากแม้ไม่เห็นฉัน
มีอะไรให้พ่อช่วยไหม
จงโปรดรู้ไว้ว่าเธอใช่อยู่คนเดียว
เดี๋ยวสงกรานต์หนูกลับไปนะคะ
แล้วเจอกันนะลูกนะ
เครือข่ายที่เชื่อมั่นได้เสมอ
ความฝันของฉันเริ่มต้นจากถั่วงอก
มืออะไรจู้
ทำไมถั่วงอกร้านนั้นขายดีจังเลยอ่ะแม่
คนในตลาดมีอยู่ร้านเดียวนี่
งั้นเรามาปลูกถั่วงอกขายกันดีไหม
ก็ลองดู อืมให้โตเร็วๆเหมือนถั่วงอกนะเราอะ ไม่เป็นไร ลองปลูกใหม่ดู การปลูกถั่วงอก
การปลูกถั่วงอก
แม่จบแค่ป สี่ มีความรู้แค่พออ่านออกเขียนได้ แต่แม่ชอบที่จะแก้ปัญหา
จะได้ผลลัพธ์
ก็ลองดู
แม่เป็นอะไรร้องไห้ทำไม
อะไร ไม่ได้ลองหืม
แม่
อีกรอบนึงอีกรอบนึง เอาแล้วนะ
มันจะได้ผลเหรอแม่
ก็ลองดูนะ
คำว่าลองดูของแม่นี่แหละ เป็นปุ๋ยอย่างดีที่คอยบำรุงรากของความอยากรู้ อยากทดลองของฉันให้งอกงาม ไม่มีวันสิ้นสุด
เราลองมาปลูกอย่างอื่นดูไหม
กำลังดู
ดรเนตรนภาแซ่หลี ได้รับทุนจากโครงการสานรักจนจบปริญญาตรี ปัจจุบันทำวิจัยอยู่ที่ประเทศสวีเดน แรงบันดาลใจจากครอบครัวสร้างการเรียนรู้ที่ไม่รู้จบ สานรักจาก เอ ไอ เอส
เห็นไหมคะว่าห้องเรียนบางขุนทองของเรามีนักเรียนน้องนักศึกษานะคะมีความตั้งใจในการ อ่านหนังสือมากมายนะคะซึ่งวันนี้ค่ะน้องๆนะคะ ยกห้องมาเลยมาอ่านหนังสือที่เราจัดในโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่กันนะคะสำหรับข่าวประชาสัมพันธ์ในสัปดาห์นี้นะคะวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสค่ะเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วนะคะและใครสนใจก็สามารถติดตามได้ค่ะทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ซี ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ ซึ่งปีนี้นะคะเราเปิดทั้งหมด แปด สาขาวิชาด้วยกันไม่ว่าจะเป็นสาขาพัฒนาชุมชน ปกครองท้องถิ่น การจัดการทั่วไป ปฐมวัย เทคโนโลยีสารสนเทคโนโลยีสารสนเทศ คอมพิวเตอร์ธุรกิจ การบัญชี แล้วก็สาขาใหม่ค่ะ สาขาอิสลามศึกษา ได้ยังไงก็ถ้าใครสนใจก็สามารถรับสามารถมาสมัครได้จนถึงวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ สัปดาห์หน้าอย่าลืมติดตามเรานะคะ สวัสดีค่ะ
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน